ครับทีนี้เราจะมาคุยในเรื่องของตารางเมทริกซ์4ช่องด้านการตลาดและการลงทุนทำให้เกิดรูปแบบทั้งหมด 16 รูปแบบนะครับผมได้ทำตารางนะครับเพื่อเปรียบเทียบดูให้ง่ายขึ้นนะครับหลักการของเขาคือว่าเราจะมีนะครับตารางทั้งหมด4เมทริกซ์นะครับก็คือจะมีเรื่องของ รายได้คูณเวลารายได้ต่อส่วนต่างราคารายได้ต่อความเสี่ยงนะครับจะทำให้เกิดจุดตัดทั้งหมด4จุดนะครับยกตัวอย่างเช่นผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะครับในส่วนของผู้บริโภคเนี่ย นะครับ เราจะเป็นอะไรครับความเสี่ยงน้อยเวลาก็น้อยรายได้ก็น้อยส่วนต่างก็น้อยเพราะผู้บริโภคไม่ใช่นักลงทุนไม่ได้ค้ากำไรนะครับ เป็นการบริโภคเพื่อการยังชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนได้เสียนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจ ตัวต่อมาคือนักลงทุนวิธีสังเกตก็คือผู้บริโภคกับนักลงทุนจะแตกต่างกันนะครับจะอยู่ทะแยงในด้านตรงข้ามกันในด้านมุมทะแยงที่ตรงข้ามกันนะครับแต่นักลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงสูงไหมครับความเสี่ยงสูงเพราะมีคำพูดที่บอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการพิจารณาการลงทุนถูกไหมครับอย่างพวกกองทุนต่างๆนี่นะครับทีนี้ ในมีความเสี่ยงสูงแล้วก็ต้องใช้เวลามากคือใช้เวลาสูงนะครับรายได้ก็จะสูงนะครับแล้วก็ส่วนต่างก็จะสูงเพราะว่าการลงทุนก็คือต้องมีส่วนต่างสูงนะครับ ทีนี้ ผู้เก็งกำไรคืออะไรครับคือมีความเสี่ยงไหมครับก็มีความเสี่ยงนะครับเพราะการเก็งกำไรจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นมีความเสี่ยงนะครับอย่างเราซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเก็งกำไรนะครับถ้าหากว่ามีราคาเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความเสี่ยงนะครับแต่ใช้เวลาครับคือต้องใช้เวลาที่สั้นคนเก็งกำไรมักจะทำในช่วงระยะเวลาที่สั้น นะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงรายได้แน่นอนครับรายได้ต้องสูงอยู่แล้วครับเพราะว่าเวลาสั้นนะครับ ได้ผลตอบแทนที่เร็วนะครับก็ทำให้ผลยิ่งถ้าหมุนได้หลายรอบเนาะก็จะมีทำให้มีรายได้ที่สูงนะครับทีนี้ส่วนต่างจะน้อยนะครับ ส่วนต่างจะน้อยเพราะว่าการลงทุนก็ต้องมีต้นทุนถูกไหมครับการเก็งกำไรต้องมีต้นทุนเหมือนกันส่วนต่างน้อยนะครับแต่ว่ามีรายได้เยอะนะครับทีนี้ในส่วนของผู้ออมนี่ครับของผู้ออมนี่ความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงจะน้อยครับ เพราะการออมเป็นการฝากนะครับแล้วก็มีรัฐบาลค้ำประกันนะครับแล้วก็เวลาต้องใช้เวลาสูงก็คือใช้เวลานานนะครับออม รายเดือนรายปีนะครับและในส่วนของรายได้ก็น้อยครับเพราะว่าผู้ออมเนี่ยจะไม่มีรายได้นะครับรายได้ก็จะเป็นรายปีอัตราดอกเบี้ยเงินฝากต่อปีใช่ไหมครับส่วนต่างก็สูงส่วนต่างคืออะไรครับส่วนมากผู้มีเงินออมก็คือไม่มีต้นทุนเอาเงินตัวเองไปฝากไม่ต้องลงทุนไม่มีเงินเดือนไม่มีค่าใช้จ่าย ต้นทุนเป็นศูนย์อย่างเงี้ยดอกเบี้ยสูงก็หักไปก็นี่ก็คือในเรื่องของ ตารางเปรียบเทียบเมทริกซ์4ช่องด้านการตลาดการลงทุน16รูปแบบนะครับซึ่งใช้ ตารางคู่ในการเปรียบเทียบนะครับถ้าหากว่า ท่านใดมีข้อเห็นที่ขัดแย้งก็แลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่าในการเรียนยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับอาจารย์ยังไม่ได้สรุปอย่างเป็นทางการในเรื่องนี้นะครับ